Hello guys, my name is Wipawan Hongyim. You can call me Teacher Pla. I teach math for grade 3. Today we will study math subject about addition three numbers by the sum not more than 100,000. สวัสดีค่ะ มาพบกับ Teacher ปลาอีกแล้วนะคะ ในวิชา Math ในหัวข้อการบวกจำนวน 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 มารู้จัก vocabulary ที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ Please repeat after me. Number one, add. Spell ค่ะ A D D add บวก Number two, step. S T E P step ขั้นตอน Number three, ten thousands. T E N ten T H O U S A N D S thousands หลักหมื่น Number four, hundred thousands. H U N D R E D hundred T H O U S A N D S thousands hundred thousands หลักแสน Number five, sum. S U M sum รวมหรือผลรวม ค่ะใน topic นี้นะคะ เราก็เรียนเกี่ยวกับการบวกจำนวน 3จำนวน ที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 Teacher มีสถานการณ์ให้นะคะนั่นก็คือสถานการณ์นี้นะคะนั่นคือจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าชมพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในเวลา 3 เดือนนะคะ มีดังนี้นั่นก็คือ เดือนตุลาคม มีนักท่องเที่ยวเยี่ยมชม 22,456 คน เดือนพฤศจิกายน มีนักท่องเที่ยว 11,320 คน เดือนธันวาคม มีนักท่องเที่ยว 17,544 คน เห็นไหมคะ จะเห็นว่าเรามีจำนวนนะคะอยู่ 3 จำนวน เพราะว่ามีเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวถึง 3 เดือนนะคะทีนี้คำถามถามว่าให้หาจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าชมพิพิธภัณฑ์ ในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมกี่เดือนคะ3 เดือนค่ะ 3 เดือนก็คือมีจำนวนอยู่ 3จำนวนนั่นเอง ให้หาว่ามันมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่การหาจำนวนทั้งหมดนะคะ เอาตัวเลขแต่ละตัวเลขเนี่ยเอาจำนวนเนี่ยมาทำอะไรกันคะ มาบวกหรือมาลบ มาบวกกันนั่นเองมาดูวิธีการบวกจำนวนถึง 3จำนวนนะคะ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ นั่นก็คือ 22,456 บวกกับ 11,320 บวกกับ 17,544 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนี่คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ เรามาดูวิธีการบวกจำนวน3จำนวนกัน มีวิธีการบวกถึง3วิธีนะคะ มาดู step แรกนะคะ step 1 วิธีแรกนะคะก็คือให้นำจำนวนที่ 1 บวกกับจำนวนที่ 2 ก่อนนะคะ ดู step 1 เราก็นำจำนวน 22,456 บวก 11,320 ค่ะ บวกนะคะ 22,456 เป็นตัวตั้ง บวกกับ 11,320 ตั้งแบบนี้นะคะ เป็นการบวกในแนวตั้ง แต่ละหลักจัดแต่ละหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงกับหลักร้อย หลักพันตรงกับหลักพัน และหลักหมื่นตรงกับหลักหมื่น เริ่มบวกได้เลยนะคะ โดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยค่ะ 6 บวก 0ได้เท่าไหร่คะ ได้ 6 ต่อไปหลักสิบค่ะ 5 บวก 2 เท่ากับ 7 4 บวก 3 เท่ากับ 7 ค่ะ หลักพันบ้างนะคะ 2 บวก 1 เท่ากับ 3 หลักหมื่น 2 บวก 1 เท่ากับ 3จำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 บวกกันนะคะ ได้ 33,776 step ที่ 2 ค่ะ step ที่ 2 เอาคำตอบที่ได้นะคะ เอามาบวกกับจำนวนที่เหลือนั่นเอง 33,776 นะคะ เป็นตัวตั้งบวกกับจำนวนที่เหลือคือ 17,544 เหมือนเดิมนะคะ ตั้งบวกให้ตรงกัน แต่ละหลักให้ตรงกันเริ่มบวกเลย 6 บวก 4 เท่ากับ 10 ค่ะ 10 มี 1 กับ 0 ใช่ไหมใส่ 0 ทด 1 ในหลัก 10 เอาจับหลัก 10 มาบวกกันนะคะ 7 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่ เอา 7 ไว้ในใจ เลขมากไว้ในใจนะคะ เอานิ้วขึ้นมา 4 นิ้ว 7 แล้วก็ 8 9 10 11 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 12 ค่ะ 12 ใส่ 2 ทด 1 ในหลักร้อย หลักร้อยบวกกัน 7 บวก 5 เท่ากับ 7 ไว้ในใจ เอานิ้วขึ้นมา 5 นิ้ว 7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 ได้ 12 อย่าลืมตัวทดอีก 1 12 บวก 1 เป็น 13 ค่ะ 13 ใส่ 3 ทด 1 ในหลักพัน ต่อไปเอา 3 บวก 7 3 บวก 7 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 10 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 11 ค่ะ 11 มี 1 กับ 1 ใส่ 1 ทด 1 ในหลักหมื่น ทีนี้ต่อไปหลักหมื่นบวกกันบ้าง 3 บวก 1 เท่ากับ 4อย่าลืมตัวทดนะคะ บวกตัวทดอีก 1 เป็น 5 ค่ะคำตอบได้คือ 51,320 นี่คือวิธีที่ 1มาดูวิธีที่ 2 นะคะ วิธีที่ 2 การบวกจำนวน 3จำนวน เราก็เอา จำนวนที่ 2 บวกกับจำนวนที่ 3 บ้างนะคะ สลับกันจับคู่กัน step 1นะคะจำนวนที่ 2 บวกจำนวนที่ 3 นั่นก็คือ 11,320 บวกกับ 17,544 มาตั้งบวกได้เลยนะคะ ตั้งบวกเหมือนเดิม บวกหลักหน่วย บวกหลักหน่วย0บวก4เท่ากับ 4 2บวก4เท่ากับ 6 ค่ะ3บวก5เท่ากับ 8 1บวก7เท่ากับ 8 1บวก1เท่ากับ 2 ค่ะได้คำตอบมาแล้วนะคะ 28,864 เอาคำตอบเนี้ยไปบวกกับจำนวนที่เหลือก็คือจำนวนที่ 1 นั่นเองนะคะคำตอบนี้เอาตั้งบวกเลยค่ะ 28,864 เป็นตัวตั้ง บวกกับ จำนวนที่เหลือคือ 22,456 บวกกันได้เลย ทีนี้หลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะคะ4บวก6เท่ากับ 10 ค่ะ 10 มี 1 กับ 0 ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ 1 ในหลัก 10 นะคะ เอาหลัก 10 มาบวกกัน6บวก5เท่ากับ 11 ค่ะ 11 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 หลักร้อยบ้างนะคะ8บวก4ได้เท่าไหร่8บวก4เอาเลข 8 มากไว้ในใจนะคะเอานิ้วขึ้นมา 4 นิ้ว 8 แล้วก็ 9 10 11 12 12 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 13 ค่ะ 13 ใส่ 3 ทด 1 ในหลักพัน8บวก2เท่ากับ 10 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 11 ค่ะ 11 ใส่ 1 ทด 1 ในหลักหมื่น2บวก2เท่ากับ 4 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 5 ค่ะ เห็นไหมคะคำตอบได้คือ 51,320 เท่ากับวิธีที่ 1 ไหมคะ เท่ากันค่ะมาดูวิธีที่ 3 นะคะ วิธีที่ 3 บ้าง ก็จับคู่ใหม่อีกนะคะ เมื่อกี้ วิธีที่ 3 นะคะ ก็คือจับคู่เอาจำนวนที่ 1 เนี่ยไปบวกกับจำนวนที่ 3 ก่อน ได้เท่าไหร่ค่อยไปบวกจำนวนที่ 2มาดู step 1นะคะ เขาก็ จำนวน 22,456 บวกกับ 10,000 จำนวนสุดท้ายเนี่ยเองก็คือ 17,544 บวกกันนะคะ6บวก4เท่ากับ 10 ใส่ 0 ทด 1 ในหลัก 10 5บวก4เท่ากับ 9 ค่ะ 9 อย่าลืมตัวทด บวก 1 ตัวทดเป็น 10 ค่ะ 10 ใส่ 0 ทด 1 ในหลักร้อย 4 บวก 5 เท่ากับ 9 ค่ะ บวกตัวทดอีก 1 เป็น 10 ค่ะ 10 ใส่ 0 ทด 1 ในหลักพัน 2 บวก 7 เท่ากับ 9 ค่ะ บวกตัวทดอีก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ในหลักถัดไปก็คือหลักหมื่น เอาหลักหมื่นมาบวกกัน 2 บวก 1 เท่ากับ 3 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 4 ค่ะ นี่นะคำตอบได้ 40,000 แล้วนะ พอได้ 40,000 เสร็จแล้วนะคะ ขึ้นเอาไปสู่วิธี step 2 วิธีที่ 2ขั้นตอนที่ 2 นั่นเองนะคะ ก็คือเอาคำตอบที่ได้เนี่ยไปบวกกับจำนวนที่เหลือก็คือเอา 40,000 นะคะ ตั้งบวกกับ 11,320 นั่นเอง เริ่มบวกเลยนะคะ0บวก0เท่ากับ 0 ค่ะ0บวก2เท่ากับ 2 ค่ะ หลักร้อยนะคะ0บวก3เท่ากับ 3 ค่ะ0บวก1เท่ากับ 1 ค่ะ4บวก1เท่ากับ 5 ค่ะ เห็นไหมคะ ได้คำตอบเท่ากันไหมคะ 3 วิธีนี้ได้คำตอบเท่ากัน จะเห็นว่าถ้าใช้วิธีที่ 3 นะคะ เอามาบวกกันแล้วก็จะได้คิดได้อย่างรวดเร็ว เพราะมันบวกง่าย เห็นไหมคะ มันเป็นเลขลงตัว เป็นจำนวนเต็มหมื่นมาบวกง่ายนะคะ ฉะนั้น teacher มีเทคนิคในการคิดเลขเร็วนะคะ เวลาเด็กๆจะเอาบวกจำนวนทั้งหมดมาบวกกัน 3จำนวนน่ะ ต้องดูเลขตัวสุดท้ายก่อนนะคะ เห็นไหมถ้าเลขตัวสุดท้ายในหลักหน่วย เห็นไหมคะ ถ้าเอา 6 มาบวก 0 ก็ได้ 6 แล้วค่อยมาบวก 4 เนี่ยมันก็อาจจะช้านะคะ แต่ว่าถ้า teacher ด้านหลังนะคะ คือหลักหน่วยคือเลข 6 กระโดดมาบวกกับจับคู่กับเลขตัวสุดท้ายนะคะ หรือตัวไหนก็ตามที่มันบวกกันแล้วลง มีค่าลงท้ายเป็น 10อะค่ะ มันจะบวกได้เร็วนะคะ เห็นข้อนี้ไหม จำนวนแรกนะคะ คือเลข 6 6 มาบวกกับหลักหน่วยของตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ6บวก4เท่ากับ 10นะนั่นเองนะคะ แสดงว่า มันจะบวกกันได้อย่างรวดเร็วนะคะ สะดวกมากกว่า ฉะนั้นจึงควรที่จะดูจำนวนไม่ใช่ว่า ดูจำนวนหลักสุดท้ายก่อนจะดีที่สุดนะคะ ว่ามันบวกกันแล้ว มันได้หลักจะเป็นจำนวนเต็มอะค่ะ มันจะทำให้เราคิดได้เร็วขึ้น สมมุติด้านเลขหลักหน่วยนะคะ เป็นเลข 5เลขสุดท้ายจำนวนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเลข 5 เหมือนกัน ในหลักหน่วยอะค่ะ ฉะนั้น teacher ก็จะเลือกเอา2ตัวเนี้ย2จำนวนเนี้ยมาบวกกันก่อน หรือจำนวนนี้เป็นเลข 7 ก็ตามเลขด้านหลังของจำนวนที่ 3 ก็เป็นเลข 3 7บวก3ก็เป็น 10 นะคะ มันบวกกันได้เร็วกว่านะคะ โอเคค่ะ ฉะนั้นว่าให้เราการที่เราจะเลือกใช้วิธีไหนนะคะเราก็ดูตรงหลักหน่วยละกันถ้ามันบวกกันแล้วมันเป็นเลขที่ลงตัวเต็มจำนวนเต็ม10เนี่ยเราก็คือควรจะใช้วิธีนั้นจะคิดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เกิดความผิดพลาดได้น้อยนะคะทำให้เราคิดเลขได้เร็วขึ้นด้วย อ่ะโอเคนะคะ ให้เด็กๆทำ exercise ค่ะ นำหนังสือ exercise ขึ้นมานะคะ Pick up your math exercise book นำหนังสือ exercise math ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็ open your exercise book at page 21 เปิดหนังสือไปที่หน้า 21 ค่ะ หน้าที่ 21 นะคะ มี exercise ให้ทำ6ข้อนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ teacher อ่านคำสั่งให้ฟังนะคะ การหาจงหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวน โดยเติมตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมที่ว่างนี้นะคะ อันนี้เราคิดจากวิธีง่ายๆก่อนนะคะ ตาม step ก่อนก็คือเอาวิธีที่เอาจำนวนที่ 1 บวกกับจำนวนที่ 2 นะคะ ได้เท่าไหร่แล้วก็ไปบวกจำนวนที่ 3 อันนี้ยังไม่ต้องพลิกแพลงมากนะคะ เอาให้แบบทำชำนาญจงคล่องและเราค่อยเข้าไปสู่วิธีคิดเลขเร็วหรือวิธีคิดลัดนั่นเองนะคะ teacher ยกตัวอย่างนะคะ example เป็นข้อ 5 ข้อ 6 แล้วกันนะคะ ข้อ 6 นะคะ โจทย์ให้มา 42,861 บวกกับ 14,371 ทีนี้จับมาบวกกันนะคะ ก็คือหลักหน่วยบวกหลักหน่วยก่อน1บวก7เท่ากับ8ค่ะ6บวก7เท่ากับ13ใส่3ทด1ในหลักร้อย8บวก3เท่ากับ8 9 10 11ได้11บวกตัวทดอีก1เป็น12ค่ะใส่2ทด1ในหลักพัน2บวก4เท่ากับ6ค่ะบวกตัวทดอีก1เป็น7ต่อไปหลักหน่วยหลักหมื่นนะคะ4บวก1เท่ากับ5ค่ะได้ 57,238 ยังไม่เสร็จนะคะอันนี้เราก็เติมลงไปนะในช่องว่างจากนั้นก็มาบวกจำนวนที่3นะคะหลักหน่วยตั้งหลักให้ตรงกันด้วยนะคะเพื่อจะได้บวกไม่ผิดพลาด ทีนี้บวกได้เลยหลักหน่วยนะคะ8บวก7 8บวก7เท่ากับ15ค่ะ15ใส่5ทด1ในหลัก10 3บวก9เท่ากับ12ค่ะบวกตัวทดอีก1เป็น13ใส่3ทด1ในหลักร้อย2บวก2เท่ากับ4บวกตัวทดอีก1เป็น5ค่ะ 5อ่ะต่อไปหลักพันเอามาบวกกันนะคะ7บวก4เท่ากับ 11 ค่ะ7บวก4เท่ากับ 11เอาใส่ 1 ทด 1 ในหลักหมื่นนะคะ5บวก3เท่ากับ 8 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 9 ค่ะ ฉะนั้นข้อที่ 6 นะคะ ตอบ 91,535 ค่ะ ทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ Is it easy? Yes, it is easy. ง่ายมากเลยนะคะ โอเค สุดท้ายขอให้เด็กๆนะคะ take care yourself. Goodbye. See you again next week.